กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมเราทงได้เดินทางมาหาตัวเลขกับน้าหน่ยครับท่านผู้ชมเนาะโอ้ยเฮียนคักครับเฮียนอีกแล้วครับ ผีตายโหงครับท่านผู้ชมเนาะ ผีตายโหงลดความตายลดความตายเลือดอาบหน้าครับท่านผู้ชมมาขอกินเหล้าครับอันนี้เรื่องจริงครับ หมู่พี่ชายน้าหน่ยล่ะครับท่านผู้ชมเนาะพี่ชายน้าหน่ยก็ตายแล้วหมู่พี่ชายน้าหน่ยก็ตายแล้วลดความตายครับ กินเหล้าเมาล่ะครับรถปิ่นเผาครับ FC เนาะโอ้ อยากได้ส่วนบุญส่วนกุศลครับ มาบอกเลขนาหน่ย3ตัวจะๆครับท่านผู้ชมเนาะสิเป็นตัวใดครับนาหน่ยนั่งทาอยู่ในบ้านนี่ครับไปรับชมรับฟังกันครับ ครับสวัสดีครับนาหน่ยสวัสดีครับครับผมเนาะ
สวัสดีค่ะน้าหน่วยสวัสดีค่ะ
อุ้ยเว้าสู่ฟังในคือเฮียนแต่ครับนาหน่ยเป็นแนวใดครับเรื่องเล่า
ครับก็ ฝันเห็นเพื่อนพี่ครับ ที่
ฝันเห็นเพื่อนพี่
ครับที่เขาตายนะครับ
อืม
ที่เขาตายขับรถคว่ำตายนะครับ
โอ้ย
ที่เขาเรียกว่าตายโหงเนี่ย
ตายโหง
ครับผมเขาตาย ขับรถคว่ำเขาตายเขาเรียกว่าตายโหงนะครับ
ครับผมครับผม
เขา มาหาครับผม
อืม
มาเที่ยวเล่นมากับพี่ชาย
ครับ
มากับพี่ชายมันจะมาขอกินเหล้านะครับมาขอส่วนบุญนะครับ
มาขอส่วนบุญส่วนกุศลเนาะ
ครับผมมาขอส่วนบุญไม่บอกไม่มีใครทำบุญทำทานไปให้
โอ้ ครับ
ก็เลยมาเข้าฝันมากับพี่ชายที่ตายไปแล้วเหมือนกันครับ
พี่ชายก็เสียแล้ว
พี่ชายก็เสียแล้วมาด้วยกันสองคน
อืม ครับ
ครับมาด้วยกันสองคนก็มาเรียกบอกนุ้ยนุ้ยนุ้ยอยู่ไหม
อืม
มาเรียกชื่อนะครับกำลัง
ครับผม
เราก็กำลังนอน <laughs> นอ้น
โอ
ก็ฝันไป เรื่อย
เรื่อยเปื่อยเนาะ
ครับฝันไปเรื่อยเปื่อยเลย
อืม
ก็มาเรียกนุ้ยนุ้ยตื่นตื่น
ครับ
บอกหิวเหล้าหิวเหล้าอย่างเงี้ยครับ
ว้าย
<laughs>
บ่หิวข้าวหิวนั่นหิวนี่เลยหิวเหล้า
บ่หิวข้าวหิวเหล้า
โอ้ยครับผม
แต่ก่อนเขาอยู่กินเหล้าเก่งครับผม
โอ้ครับๆๆอา
วันละ2 ขวด3 ขวดนะ
ครับผม
กินเหล้า
กินเหล้าเมาแล้วก็ขับรถ
กินเหล้าเมาแล้วชอบขับรถนี่ครับชอบขับรถครับ ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่นะครับ
เกิดอุบัติเหตุทันที
เกิดอุบัติเหตุเลย
อันนี้เรื่องจริงเนาะครับเนาะ
อันนี้ก็เรื่องจริงครับผม
อืมนี่ล่ะครับกินเหล้าห้ามขับรถเนาะ FC เนาะ
เรื่องจริง ครับ ครับ
ครับผมคือว่าน่ะอุบัติเหตุสติเรามันอันนั้น
ครับก็เลย
ก็ขอแสดงความเสียใจนำหลาย
ครับผม อันนี้ก็ฝันหาฝันเห็นเลย
ๆฝันเห็น
เมื่อครับเมื่อคืนวานนะครับมากับเพื่อนนะครับ
ครับผม ครับผม
มากับเพื่อน ก็มาขอกินเหล้าอีก ตายไปแล้วก็ยังอยากกินเหล้าอีกนะครับ
ครับ อืมครับผม
<coughs> บอกขอกินเหล้าหน่อยบอกขอกิน บอกทำบุญไปให้หน่อย ทำบุญไปให้หน่อย
อืมครับผมครับผม
เราก็บอกเอ้า ไหนๆก็มาแล้วจะให้ทำบุญทำทานก็บอกเลขให้หน่อย
อืมขอหวยบอกเลขหน่อยติเนาะ
ขอหวยบอกเลขให้หน่อยงวดนี้จะออกอะไรนะครับ
อืมจั่งสิมีเงินทำบุญให้เนาะครับ
ครับผม นี่ก็ เพื่อนเขาก็บอกเลยครับ เอา056ครับผม
056
056
ครับผม
ครับบอกเอาไปแทงดูงวดนี้ตัดเล่นเอาเด้อ5665
ครับผม
เราก็ งวดนั้นใกล้ๆ64มันก็จะออกไปแล้วน้องมันจะออกอีกบ้าง
056 อืม
<laughs> เราก็นึก
อาจสิมา 65ก็ได้64ไปแล้ว
ใช่ใช่
46ไปแล้ว
ใช่อยู่
ครับผม
ลองตัดหางเล่นเอา
ครับผมสองตัวบอกบ่
สองตัวเราก็ตัดเล่นเอาครับ
โอ้ตัดสินเอาครับได้ครับได้ครับ
ผมตัดเล่นเอา
ไปไหนครับ
ข้างล่างข้างบน
ครับผมความเคลื่อนไหวของผีเมตานีเข้าฝันยัง
โอ้ทีนี้ก็ยังหายอยู่ครับยังหายเงียบอยู่
อ๋อครับ
ยังไม่มาเลยช่วงนี้หายไปพักใหญ่เลย
ครับครับครับ
เดี๋ยวว่าจะ ไปจุดธูปขอเหมือนกัน
ครับโอ้ได้ครับผมโอ้ย
ไปจุดธูปขอใกล้ๆใกล้ๆหวยออกเลยนะครับ
ครับโอ้ยขอบคุณหลายๆครับน้าหนุ่ย
ครับเดี๋ยวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวจะมาบอกอีกที
ครับได้ครับขอบคุณครับที่ให้ตัวเลขเด็ดๆโอ้ผีตายโหงนี่ก็หิวเหล้าเนาะ
ครับผม ครับ หิวเหล้า หิวกินเหล้าเก่งขนาดหิวขนาดพี่ชาย
อืม
เพื่อนเขาก็กินเก่ง
เพื่อนก็กินเก่งคือกัน
เพื่อนก็กินเก่งเหมือนกันโอ้ขาเหล้าด้วยกันมาขอ
อืม <chuckles> มีแต่คอทั้งนั้นเลยอ้าวครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวถูกงวดนี้จะไปเส้นให้อยู่
แม่นครับคันถ้าถูก
ไปไหว้ให้อยู่
ถ้าถูกบ่ยากเนาะน้าหนุ่ยเนาะ
<laughs> แล้วถูก ใช่ถูกจังๆขึ้นมาเอาจัดให้เลย
ครับ
จัดให้
อืมอยากเหล้าได้ๆๆเดี๋ยวสิจัดให้ครับขอบคุณหลายๆครับน้าหนุ่ย
ครับผม
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณ
ครับ
ผม
ค่ะน้าหน่อย
ผมครับผม
ครับ
ครับผมท่านผู้ชมตัวเลขของน้าหนุ่ยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะผีตายโหงรถคว่ำล่ะครับท่านผู้ชมหมู่ของอ้ายครับมานำกันสองคนมาขอเหล้ากินครับท่านผู้ชม หิวเหล้าว่าซั่นครับโอ้หิวเหล้าอยากได้ส่วนบุญเนาะครับเนาะเอาครับท่านผู้ชมคันถ้าถูกนี่ก็บ่ยากเนาะครับเนาะสิทำบุญให้ทันทีครับ3ตัวตรงๆครับ056 056ครับงวดวันที่1พฤศจิกายนพศ2566ครับ ขอให้มีโชคใหญ่กับน้าหนุ่ยครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่ยันเพิ่งไปใส่ครับ FC บ่าวแอมเราทงสิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอช้าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ